โอ้สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ
มนฤดีแฟนเพจค่ะ
นี่มนฤดีแฟนเพจวันนี้ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปเที่ยวนะเนี่ย วันนี้
ได้เลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่พาขี่รถพี่ไปเที่ยว ไปดูบริเวณ เนี่ยเต็นท์มังกรเนี่ย บริเวณรอบๆอ่ะ พี่มีรถคันหรูมากเลยน้องจะไปกับพี่ไหม
ไป
เย็นเพลงเพราะเลยคันนี้
ไป ถ้าแบบเนี้ยไป
ใช่ไหม ไปเลย อ้าวนี่แหละคันนี้แหละ
ฮะ คันนี้เหรอ
ใช่
โห แล้วมีแอร์ตรงไหนเนี่ย
เอ อเอนี่สุดยอดเลย ไปไหม
เนี่ยจริงอะ
ใช่
ไปก็ได้
ไป เดี๋ยวเราไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาน้องมนนะครับ ไปชมบริเวณ ไปเดี๋ยวเราไปกันครับ
พี่ไหนบอกว่าแอร์เย็นเพลงไหนเพลงยังไม่ได้ ฟังเพลงเลยได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
อ๋อพอดีซีดีมันเสียนะ
แล้วพี่บอกโห
โหเนี่ยเห็นไหมรถอ่ะ
รถหรู เนี่ย3K 3ล้ออ่ะร้อนก็ร้อน
ก็รถหรูไงเนี่ย พามาชมวิวเนี่ยรถหรู
โห
ลมดูดีลม
นึกว่าให้นั่งรถหรูสรุปพามาดูรถหรู
ใช่
โหอะไรของพี่เนี่ย
พามาดูรถหรูไง เนี่ยเห็นไหมรถอ่ะเยอะแยะเลยเนี่ย เนี่ยรถเนี่ยดูดิ ดูรถดิโอ้โหเป็นไงอ่ะ
หรูจริงแล้วเยอะมากๆด้วยรถเยอะมากรถหรูอะแต่หมายถึงว่าคันที่จะให้หนูนั่งเนี่ย
เยอะ
นึกว่าจะให้หนูนั่งรถหรู
อ๋อ
ร้อนก็ร้อน
ร้อนมากนี่
ร้อน
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทนอีกนิดทนอีกนิด เดี๋ยวชีวิตน้องก็จะสดใสทนอีกนิด
โอ้โหดูดิตกหลุม ดู
ตกหลุมทีหนึ่งไม่เฮ้ สุดยอดเลย
สามล้อ หรูหรูจังเลย
ใช่ไงหรูไง เออว่ะ
อะไรอ่ะ
พี่ลืมไป
อะไรอ่ะ
เฮ้ยลืมไปได้ไงวะ
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมไปที่รถที่เราเพิ่งดาวไปเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อพี่มาออกรถที่นี่เหรอ
ใช่พี่เพิ่งมาดาวรถเมื่อกี้น่ะ
เอ้าแล้วไม่บอกหนูก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย
พี่ก็ลืมเอาคันนั้นออกมา
โอ
เนี่ยดาวที่เต็นท์มังกรเนี่ย
้
เต็นท์มังกรรถหรูเนี่ย พี่เพิ่งดาวได้7 บาท
7 บาท
ใช่
เอ้า
คันนี้มันไม่หรูแล้วอ่ะ
เออรถจะหรูตรงไหนเนี่ยหลอกมา
มันไม่หรูแล้วเนี่ยคันเนี้ยเนี่ย
นั่ง
สีแดง
ไหนว่ารถหรูอะ ของที่พี่ออกอยู่ไหนอะ
ฮะ
ออกที่พี่ออกอยู่ไหน
คันที่พี่ออกเหรอเดี๋ยวพาไปดูกันเดี๋ยวกุญแจรถอยู่ไหนวะ เฮ้ย หากุญแจรถก่อนแป๊บนึง นี่ไงกุญแจรถเนี่ย นี่ไง
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้โห มาเลยเดี๋ยวพี่พาไปมา เนี่ย
เอาบาทเลยเหรอ
นี่ไงรถของพี่
โห
เป็นไง น้องมนเป็นไง
สุดยอดไปเลย
นี่แหละพี่พึ่งดาว7 บาท
จริงเหรอ
ใช่
ทำไม
ที่เต็นท์มังกรเนี่ย
โห7 บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ไม่พามานั่งตั้งแต่ที่แรกอะ
ลืมพี่ลืมไป
แล้วพาหนูไป
ก็พี่มีแต่คันนี้ไงเนี่ย
คันนั้นไม่รู้หันกล้องมาไม่เอา
เนี่ย ไม่เอา
อยากได้คันนี้
อยากนั่งคันนี้ เปิด อ่ะ เดี๋ยวเชิญขึ้นรถเลยครับจะนั่งทางไหนครับคุณนาย
นั่งข้างหน้าเลยนะ
โอ้โห
ขอนั่งข้างหน้าเลยแล้วกันนะ
นั่งข้างหน้าเหรอ
ใช่งั้นก็เนี่ยใช่ไหมนะ
ได้นั่งข้างหน้าได้นั่งข้างหน้าได้ นั่งข้างหน้าได้เลยนะ เนี่ย โอ้รถหรูเลยเนี่ย
แล้ว น่าจะพามาขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก
อันนี้เดี๋ยวพี่ขยับเบาะให้แป๊บนึงขยับเบาะให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาพอดียังพอดียัง
พอดีแล้วค่ะ
พอดียัง
พอดี
ขายืดได้ไหม
ได้ค่ะ สบายมากเลย
ยืดได้พอดียัง
พอดีแล้วค่ะ
พอดีแล้วใช่ไหม
พอดีค่ะพอดีเลย
พอดีไหม
พอดีเลยค่ะ
โอ้เป็นยังไงคันนี้ เนี่ย
ใหญ่มากเนี่ยเขาเรียกหรูของจริงเมื่อกี้ไม่หรูเลยร้อนดูดิเหงื่ออะไรออกหมดแล้ว
สตาร์ทได้เลย ใช่ไหม โอ้
ต้องแบบนี้
เป็นไงนี่ แอร์เย็นเลย
ไม่พามาตั้งแต่ทีแรก
โอ
มีรถห้รูก็ไม่บอกไม่พามาถ้าพี่ ได้แล้วพี่โอนมาชื่อหนูได้ไหม
โอนเป็นชื่อน้องเลยนะ
ได้ไหม
เดี๋ยวพี่ต้องคิดดูก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
น่าจะ
เมียพี่ไม่รู้หรอก
เมียพี่ไม่รู้หรอก
ขนาดพาหนูมาดูรถเขายังไม่รู้เลยไม่เห็นจะเป็นไร
ใช่ว่ะ
พี่ออกรถแค่เท่าไหร่เมื่อกี้พี่บอก
7 บาท
พี่ก็ออกใหม่
แล้วแถมยังได้เงินกลับบ้านด้วย
หนูอันนี้ก็ให้หนู
ใช่พี่ได้
ที่เงินที่เหลือก็ให้หนูได้ไหมอ่ะ
เอาเลขบัญชีมาเอา เลขบัญชีมา
พร้อมเพย์ก็ที่เคยให้ไง
โอเค เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวพี่จะโอนเดี๋ยวค่อยโอนเป็นชื่อน้องแล้วกัน ได้ไหม
ได้
ก็ จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่พี่ก็จะเอาใช้ที่บ้านพี่ ไปก่อนแต่ชื่ออะ จะเป็นโอนเป็นชื่อน้องเลย
ไม่มีปัญหาทีหลังเนาะ
ใช่น่าจะไม่มีนะ
โอเคนี่แหละหรูของจริง
ก็ รู้ของจริงเลยใช่ไหม
ใช่
ดาวเพียงแค่7 บาท ดาวเพียงแค่7 บาทอยู่เต็นท์มังกรรถหรู สาขาอุดรเนี่ยตอนนี้เราอยู่สาขาอุดร เนี่ยพี่ก็ลืมไปไงตอนแรกว่า นึกว่าจะมีแค่รถ3 ล้อไงพี่ก็ลืมไป
แล้วไปนั่งร้อนก็ร้อน
อันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะ
เร็วๆจะได้ไปต่อหนูอยากลองนั่งรถแบบจริงจังแล้ว
อะไรนะ อยากไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปเดี๋ยวไปกันดีกว่า ชึบชึบ เราไปกันแล้วเนี่ยเป็นไงนี่ไปเลยเป็นไงล่ะทีเนี้ย ฮะ
สบายมาก
เป็นไงอ่ะ
ชอบแบบนี้แหละสบายมาก
ใช่ไหม
ใช่
ชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบแบบนี้
โอ้โห
แต่รถเขาเยอะมากเลยนะที่ตอนที่
รถเยอะมาก
ขับไอ้สามล้อคันหรูของพี่ไปดูอ่ะ
เป็นไงคันนี้
คันนี้ก็
หรูมากไหม
อันเนี้ยหรูจริง
หรูสุดๆเลยอ่ะ
หนูชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ปะ
ชอบแบบนี้
โอ้โหนี่เราขับชมบรรยากาศนะครับทีนี้คือแบบ สบายมากเลยอ่ะ แน่นอนมากเลย
ต้องแบบนี้
นี่ครับรถหรูเพียงคุณมีเงินแค่7 บาท ก็มีรถหรูๆขับได้นะครับ นี่ครับ กว่าจะได้นะโอ้โห สุดยอด พอเราได้มาเสร็จ โดนใจน้องเลยอ่ะ
ชอบ
ชอบเลยไหม
หนูปลื้มมาก
ปลื้มเลยใช่ไหม
ปลื้มเลยค่ะ
โดนใจเลย
โดนใจ
นี่เป็นไงทีนี้แอร์เย็นเพลงเพราะจริงไหม
จริงเย็นมากสบายมากตัวนี้ แล้วเบาะก็คือปรับแบบหนูชอบมาก
ชอบไหมเบาะไฟฟ้าด้วยเนี่ยเบาะไฟฟ้าด้วยเนี่ย
ชอบค่ะ ชอบ
เห็นไหมเนี่ยปรับเบาะได้เนี่ยตรงเนี้ยปรับเบาะได้นะเนี่ยใช่นั่นแหละตรงมันเป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยกดตรงเนี้ย เนี่ย นั่นแหละปรับเบาะได้ นะครับใครอยากได้สนใจนะครับสอบถามหรือไม่ก็ไปทางเพจ เต็นท์มังกรรถหรูนะครับทุกสาขามีอยู่ประมาณ 7-8 สาขานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านอยู่จังหวัดไหน อำเภอไหนคอมเมนต์กันมาด้วยแล้วกันนะครับก็นี่ก็ขอบคุณ
มนฤดีค่ะ
มนฤดีแฟนเพจใช่ไหมครับก็ฝากกดติดตามน้องให้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย